ครับก็สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาต้มเปตร ปลาไหลเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าต้มเอี้ยนล่ะครับผม ที่ได้มาว่านี่โอ้ตัวใหญ่แห้งครับผมพี่น้อง สามนิ้วพุ่นละมั้ง ตัวใหญ่แห้งครับ ที่ได้มาเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเบิ่งว่ามีสิมีหยังแด่เนาะพี่น้องเนาะ มีหัวฉิงไคร้ครับผม ใบชีหูดครับผม หรือใบมะกรูดเนาะ ใบมะขามพี่น้อง ใบมะขามพริกแห้งครับผม พริกแห้ง ใบกะเพราครับพี่น้อง ใบกะเพราใบแป้งนัวครับผม นี่ครับใบแป้งนัว หอมแดงครับผมพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ มะขามเปียกเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มีซ้ำนี้ครับผม สำหรับสมุนไพรเนาะเดี๋ยวเครื่องปรุงเฮาก็มีน้ำปลา มีผงชูรส รสดีแล้วครับผมพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวผมสิขออนุญาตจัดการให้พี่น้องเบิ่งครับผม อันดับแรกก็ ต้มน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะข้างข้างน้ำเดือดๆครับผมเอา เครื่องลงครับ เอา ติดตามครับ ครับผม เดี๋ยวมาปอกหอมหัวแดงครับ ปอกออกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมันเปลือกมัน อยากแก่ได้จักหน่อยมันจังแซ่บครับยามกินเฮาจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ผ่าผ่าเครื่องก็พอเด้อครับพี่น้องบ่ต้องซอยตอนหน่อย ผ่าเครื่องประมาณนี้เนาะครับ นี่ครับ ปอกไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ครับประมาณนี้แล้ว ข่าครับผมพี่น้องข่าเราก็ซอยเลย ซอยบ่ต้องซอยตอนใหญ่ครับผมพี่น้องค่อยหอมครับ คันซอยตอนใหญ่มันบ่หอม ครับ ตอนประมาณนี้เนาะ ค่อยสิหอมครับ โอ้แดดก็ไรแล้วเด้อพี่น้อง ใส่หลายๆเลยครับข่านี่มันค่อยหอม ค่อยหอมครับผม นี่ครับ หนาวครับผมหนองคาย หนาวแห้งเลยพี่น้องทางใดหนาวเด้อ เอาประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ครับ ตะไคร้ซอยเลยครับผมบ่ต้องซอยตอนหน่อยเด้อครับเด้อซอยตอนใหญ่ๆดอกพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ตอนหน่อยอะไรมัน อืมครับผมมันหน่อยหด ก็เอาตอนใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง นี่นะครับ โอ้ยตะไคร้เฮา หอมๆเลยครับพี่น้อง ใส่จักสามหัวพอครับ พอครับผมพี่น้อง วันนี้ พริกแห้งครับผมพี่น้อง พริกแห้งผมจิปาดเครื่องเลยเด้อ ปาดเครื่องนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆเลยครับพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวเลยครับพี่น้อง ใส่เลยครับผมสิบ่ตำนะครับผม ผมสิใส่แบบบ่ตำครับพี่น้องประมาณนี้เนาะ ซอยเคิงซอยเคิงนะครับ ซอยแบบบ่ตำพี่น้อง โอเคครับผมประมาณนี้ วันนี้ใบขี้หูดครับผมพี่น้อง ใบขี้หูดเราก็ซอยให้กันครับ นะครับจักสามสามตอนครับพ่อ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ โอเคครับผม ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผัก ผักเขาก็เอาไว้ก่อนครับถ้า ถ้าเอาน้ำลงเอาแต่ ใบมะขามลงจักน้อยหนึ่งครับผมพี่น้อง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ต้องเอาลงหลายครับแล้วต้องเอาลงที่หลัง ใบแป้งนวดเอาลงจักน้อยครับผมพี่น้อง โอ้แดดมากแล้วครับพี่น้องแดดมากแล้ว โอเคครับผมพี่น้องอย่าลืมเกลือเอาเด้อครับเด้อ เกลือครับ เดี๋ยวผมไปเท ลงหม้อเลยครับพี่น้อง หม้อก็ข้างไว้แล้วล่ะแดดจังหน่อยครับ นี่ครับน้ำกำลังสิเดือดพี่น้องเทลงไปเลย ประมาณนี้ครับ วันนี้เราก็เอาเกลือลงจักหน่อยครับผมพี่น้อง พอมีรสชาติเค็มๆจักหน่อย ไม่ต้องลงหลายเลยครับเด้อประมาณนี้ครับผม ครับก็ทาให้หม้อเดือดครับพี่น้องบัดนี้ พี่น้อง บัดนี้ เราก็ทาหม้อฟดอย่างเดียวพี่น้อง ทาหม้อฟดอย่างเดียวครับผมบัดนี้ แต่งผักแต่งหยังไว้เนาะพี่น้องเนาะ ใบมะขามเราก็สิใส่ หลายเติบอยู่ครับผม ให้มันสมๆสีสมๆได้หน่อยครับผม มันสมบ่คักเราก็ใส่หน่วยมันเลยครับมะขามเปียกเลยครับ มะขามเปียกที่เราเฮ็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะ มามากิน ผัดปลาไหลนำกันครับมื้อนี้พี่น้องโอ้ยผัดปลาไหลต้มปลาไหลครับผมพี่น้อง กินต้มปลาไหลนำกันพี่น้องครับมื้อนี้ ได้มาว่านนี่ครับผม ตัวใหญ่เติบพี่น้องครับ ว่าสิจับให้พี่น้องเบิ่งอยู่มัน ได้ไปล้างมือไหมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผม มีเคลียร์ให้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับประมาณนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ดีนี่พี่น้อง เนาะค่ะหม้อ ฟดก่อนครับพี่น้อง ถ้าหม้อฟดก่อนครับพี่น้อง กำลังจะฟดครับ นี่ครับผม อุ้ย เดี๋ยวครับพี่น้องเนาะ ถามหม้อฟดก่อนครับ นี่ครับพอมันเริ่มฟดแล้วก็คนจังหน่อยครับผมพี่น้อง คนจังหน่อยครับ ให้เกลือมันละลายครับ คนให้เกลือละลายเด้อพี่น้องเด้อ แดดก็ไล่ครับผมแดดไล่แล้ว นี่ครับผมประมาณนี้ทีมไม่จังน้อยครับผม นี่ควนกำลังขึ้นครับ มาครับพี่น้องหม้อเริ่มฟดแล้ว เอาบักขามเปียกลงครับอันนี้ เอาลงเบิดก่อนเลยเด้อครับเด้อ นี่ครับเดี๋ยวผมน้ำมันจะเปลี่ยนสีครับผมพี่น้อง หม้อกำลังจะฟดครับน้ำมันก็จะเปลี่ยนสีไปนี่ เพราะว่าเราเอาบักขามเปียกลงนี่กำลังจะเปลี่ยนสีครับผมพี่น้อง เอา ติดตามครับผมพี่น้อง เริ่มฟดแล้วครับพี่น้องเราก็สิเริ่มปรุงแล้วนะพี่น้องใส่น้ำปลาเลยครับ ประมาณนี้นะครับน้ำปลา เส้น แป้งนัวครับผมพี่น้อง ผงนัวเขาเนาะ ผงนัวไปเลยครับผม พอกันครับ พอมีเกลือแล้ว รสดีครับผม รสดีจังน้อยครับผมพี่น้อง นี่ก็ทาให้มันฟดเนาะครับเนาะ สีข้นๆได้จังน้อยครับ อืมครับผมพี่น้องหอมแล้วครับ หอมแล้วหอมแล้วพี่น้อง เอาทาให้มันฟดจังน้อยก่อนครับ นี่ครับพี่น้องพอฟดได้ทีแล้วเราก็เอาใบมะกรูดใส่จังหน่อยแล้วก็ใบมะขามที่เหลือครับผม ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ให้มันลงไปเฮ็ดเป็นความสมเนาะครับพี่น้องเนาะ กับหน่วยมันครับผมกับมะขามเปียกนะครับผม เอาทาเดือดทาหม้อฟดก่อนพี่น้องเดี๋ยวพาเอาปลาไหลลงครับ หม้อเดือดยังไงแล้วพี่น้องเดี๋ยวเอาปลาไหลลงครับบัดนี้ นี่ครับผมพี่น้อง เทลงไปเลยครับ ตูมอุ้ย เอา สุดยอดครับผมพี่น้องเอาทาก่อนครับบัดนี้ทาก่อน ทาหม้อฟดอีกเทื่อนึงครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องสุดท้ายครับ ใบกะเพราครับผมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับผม ใบกะเพรากับใบแป้งนวดที่เหลือเราใส่รอบรอบสุดท้ายแล้วครับมันค่อยหอมครับพี่น้อง เอา ตามครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ผ่าออกมาแล้วครับ สองดวงครับ บุ้ย ครับ นี่ครับผม เห็นบ่พี่น้อง สองดวงนี่นะครับผม ติดทั้งสองดวงเนาะพี่น้องเนาะกว่าใส่เลยครับ เกาะในท้องในใส่มันเลยครับผมพี่น้อง สุดยอดครับผมเอา เอาไปลองเบิ่ง ผมแนะนำให้มันกลืนกันนะครับพี่น้อง เบ็ดรุ่นนี้มันอ่อนครับผม คันมันติดปากนี่เฮ็ดจั่งใดก็ง้างครับผมพี่น้อง ผมว่านี่ง้างไปสองสามหลังครับผมหูเดียวครับ โอ้มันบ่กลืนครับผมพี่น้อง คันผมถ่ายมันกลืนมันก็น่าจะได้อยู่ดอกครับ อันนี้มันกลืนเลยครับก็มันสิได้ เอ้า ใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้องสุกแล้วครับผม เทใส่ผ้าขาวเลยพี่น้อง ใส่ผู้เดียวครับพี่น้องมื้อนี้ เมียกินนำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งคลอดลูกครับผมอยู่ นมให้ลูกอยู่พี่น้องเอ้า มา สวัสดีครับผมพี่น้อง โอ้สุดยอดแล้วครับผมพี่น้องมื้อนี้กินผู้เดียว ตัวเป็นไงเนี่ยครับ เจียวพ่อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวสวยครับผม ข้าวเที่ยงครับ โอ้ย ชิมก่อนพี่น้องทำแบบ สุดยอดครับพี่น้อง มาครับมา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  กินน้ำกันครับ กับเจ้าครับผม นี่ครับ จางแห้งครับพี่น้องจางแห้งครับ นี่ครับพี่น้องใส่ มันมันตัวน้อยๆนี่พี่น้อง ง่ายเติบครับ ต้มโตเลยครับ ดีจัดแห้งครับ เดี๋ยวเดียวก็พอแล้วครับผมพี่น้องคุ้มค่าอยู่ ตัวที่สองเบ็ดมันง่ายครับผม สาเดียวกันเลยพี่น้อง ผมไม่เข้าครับ ผมไม่เข้าเลยพี่น้องนะ สุดยอดครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ขอให้พี่น้องคนท่านท่านใดที่บ่กินเนาะ หวานครับผม สดหวานๆครับพี่น้อง เมียบ่กินนำครับผมพี่น้องกินผู้เดียวครับ เบิ่งพี่น้อง บ่ได้ทุบครับ อืม มันใสพี่น้อง โอ้ยใสมันครับ อืมขมอำลำครับพี่น้อง สุดยอดครับ แจ่วก็สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศเป็นสีนุ่มขึ้นแล้วพี่น้องเห็นอย่างสีแล้ว ว่าบางเฮ็ดอยู่เป็นแดด อืม หัวพี่น้อง หัวครับ จางแห้ง เปื่อยครับ โคตรเปื่อยเลย เฮ็ดแต่สิบเอ็ดโมงครับผม เที่ยงกว่าแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมต้มประมาณชั่วโมงหนึ่ง มื้อหน้าผัดเผ็ดแล้วครับพี่น้อง หามาผัดเผ็ด คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม สูตรนี้บ่มีข้าวเลยพี่น้องเด้อ สูตรนี้บ่มีข้าวครับ อ้าว ลูกไห้แล้วครับพี่น้อง อืมหวาน อืม ลูกไห้พี่น้องตื่นแล้วครับ อยากนมครับ กินนมแล้วพี่น้อง อืม มันใส่นี่หรอก บ่มึงหัวพี่น้อง นี่ครับ หัวบักอย่างใหญ่เลยพี่น้อง อืม นี่ครับ อืม เอา สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับผมทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผมทุกคอมเมนต์เนาะ พี่น้อง ขอบคุณจากลูก หัวใจลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปหาให้เบิ่งครับผมพี่น้องมาผัดเผ็ดเนาะ สวัสดีครับผม